สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับรางวัลกันนะคะ ที่แม่อูมีของรางวัล ไม่ใช่สีของขวัญเนาะที่ระลึกปีใหม่ให้นะคะ เป็นพวงกุญแจน้องมันนี่ อันนี้นะ อันนี้นะ ที่วางอยู่ตรงนี้มีทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ ที่แม่อูบอกว่าจะแจกเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันมีทั้งหมด 49 รายชื่อนะคะ นี่แม่อูรวบรวมมานะทุกคนอยู่ในนี้ 49 รายชื่อ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกันเดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันเลยนะคะ มีน้องวันนี้เป็นพยานนะแม่จ๋าแม่จ๋าจับเร็วใครจะเป็นผู้โชคดีเริ่มเลยค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา อุ๊ย เธอ ซันตี้ ใส่ไว้ก่อนลูก ใส่ไว้ก่อนให้มันสวยๆโอเค คนแรกนะคะที่ได้รับรางวัล ได้แก่ คลิปอาจจะช้านิดนึงอุ้ย คุณจอยลี่ค่ะ Facebook คุณจอยลี่นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่สอง คนที่สองนะคะ นี่นะคะ ชื่อคุณแมตตี้นะคะ คุณแมตตี้ โอเคค่ะ คนที่สองคลิปนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันตั้ง10 รางวัลเนาะ เดี๋ยวนะ
แล้ว
ไม่อันนี้รางวัลที่3ค่ะ ทั้งหมดมี10 รางวัล นี่นะคะ คุณลุงนภานะคะ คุณลุงนภา โอเคค่ะ อุ้ลืมบอกไปว่าคนไหนที่สั่งจองต่างหากอุ้ก็ใส่รายชื่อให้แล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่าอูจับได้ก็คือจะได้เพิ่มไปเลยเนาะจากที่สั่ง ถ้าคนไหนสั่งอูจะเขียนชื่อไว้ อันนี้รางวัลที่รางวัลที่4แล้วนะคะเอานั่นไงพูดถึงก็มาเลย คุณลูกเหมียวค่ะ คุณลูกเหมียวสั่งไว้2ชิ้นนะคะ ถ้ารวมกับชิ้นที่ได้รางวัลตรงนี้จะเป็น3ชิ้นนะคะ คุณลูกเหมียวใช่ไหม ถ้าอูอ่านชื่อผิดขอโทษนะคะ อ้าว ต่อไป เมื่อกี้4แล้วนะคะ ต่อไปรางวัลที่5ค่ะ เอ้า <laughs> ได้คนที่ อ๋อ โอเค นึกว่าได้คนที่สั่งจองอีก คุณกัญจนานะคะ คุณกัญจนา โอเค ไปครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ซันตี้ก็หลับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูหน้าค่ะ ลุ้นรางวัลกับแม่จนหลับไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ อ้าว มันติดมา2อันน่ะ ขออนุญาตเอา2อันเลยนะ จะได้ไม่เสียใจนะคะ ไม่อยากจะคัดใครทิ้ง อันนี้5แล้วนะ นี่รางวัลที่6ค่ะ อุ๊ยอันนี้สั่งอีกแล้ว พี่น้ำน้องมะนาวค่ะ สั่งไป2รวมกับชิ้นนี้จะเป็น3ชิ้นนะคะ โอเค รางวัลที่เท่าไหร่ละ3 4 5 6อันนี้7แล้วค่ะ รางวัลที่7นะคะ ไหนคุณพัสดีนะคะคุณพัสดี โอเค เสร็จแล้วค่ะอีก3รางวัลสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนะ รางวัลที่8ค่ะ Facebook ชื่อคุณชีวิตใหม่ค่ะโอเค2รางวัลสุดท้ายนะคะทุกคนอุ๊ยอันนี้หลุดมาเองถือว่าอยากให้ละกัน <laughs> รางวัลที่9ค่ะเอ้า คนกันเอง แม่เอะค่ะแม่เอะสั่งไปแล้ว1อันนะคะเดี๋ยวได้เพิ่มอีก1อันนะคะ อันนี้ค่ะรางวัลสุดท้ายแล้วรางวัลสุดท้ายและท้ายสุดแล้วโอเค รางวัลสุดท้ายค่ะชื่อ นี่ค่ะชื่อ คุณอุมาพรนะคะคุณอุมาพรโอเคค่ะครบแล้วนะคะ10รางวัลสำหรับรอบแรกนะเดี๋ยวอาจจะมีรอบ2แจกอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มมาแจ้งกติกาบอกเนาะสำหรับใครที่พลาดไม่ได้รับรางวัลในรอบนี้ไม่ได้รับของขวัญในรอบนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะติดตามเพจอ้วนไว้นะแล้วเดี๋ยวแม่อ้วจะหาของมาแจกให้อาจจะเป็นพวงกุญแจอีกนี่แหละค่ะแต่มีอีกรอบนึงเนาะพี่ๆติดตามไว้นะคะเดี๋ยวแม่อุ้มมาแจกอีกขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ